พี่สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรครับ
ผมมาขอพบผู้จัดการ
ไม่ทราบว่าลูกค้ามีปัญหาเรื่องอะไรครับ
บ้านผมถูกตัดไฟเพราะผมป่วยนอนติดเตียง ผมต้องการให้ไปต่อไฟให้ผมก่อน ผมโทรมาสอบถามเจ้าที่ เจ้าที่ก็บอกให้ไปทำเงินทั้งหมดก่อน ไปต่อไฟให้ผมก่อนได้ไหมเพราะผมเดือดร้อน
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมดูแลเรื่องนี้ให้นะครับไม่อ่าขอดูบิลค่าไฟก่อนนะครับ เป็นบ้านของคุณเผด็จนะครับอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่สามตำบลพะเนียดนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวลูกค้าเชิญลูกค้าด้านห้องรับรองก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมให้ครับเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ขอทานน้ำก่อนนะครับ
ความร้อนมัน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ดิฉันนางประภาวดีธนาเลิศชัยพนักงานบัญชีค่ะ
อ่าบ้านคุณเผด็จนะครับถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับรบกวนเช็คข้อมูลให้ด้วยครับ
ได้ค่ะ จากการตรวจสอบข้อมูลในระบบพบว่าค่าไฟของคุณเผด็จมียอดค้างชำระอยู่สองเดือนนะคะ แล้วก็เบื้องต้นไม่มีข้อมูลขอผ่อนชำระการชำระเงินเข้ามานะคะ
ผมค้างอยู่เดือนเดียวจะตัดไฟผมได้ยังไง ข้างบ้านผมค้างสองเดือนการไฟฟ้ายังไม่ไปตัดเลย
เอ่อขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดและขั้นตอนการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าของ PEA ให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ค่าไฟฟ้าของคุณลูกค้าเป็นของเดือนสิงหาคมและก็กันยานะคะ ซึ่งเป็นรอบบิลการจดหน่วยใหม่แล้วนะคะ กรณีลูกค้าถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเนื่องจากรอบบิลของเดือนสิงหาคมอะค่ะครบกำหนดแล้วตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าค่ะ ขั้นตอนการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าของ PEA นะคะ มีระยะเวลา สิบ วันนะคะ หลังจากที่ได้ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าใบนี้นะคะ และหลังจากใกล้ครบกำหนดจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน หลังจากนั้นก็จะมีใบแจ้งเตือน จะมีกำหนดระยะเวลาให้อีก เจ็ด วันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการงดจ่ายไฟค่ะ อ่า กรณีที่ข้างบ้านของคุณลูกค้าค้างชำระ สอง เดือนและยังไม่ถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้านะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะคะ ได้ดำเนินการทำเรื่องขอผ่อนผันการชำระค่าไฟฟ้าไว้ก่อนที่จะครบกำหนดชำระเงินนะคะ จากการตรวจสอบข้อมูลการแจ้งเตือนพบว่า PEA ได้มีการแจ้งเตือน และก็ผ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ใบแจ้งเตือนให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเบอร์ของคุณลูกค้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอางี้ไหมครับลูกค้าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ความไม่สบายใจของลูกค้านะครับก็เดี๋ยวทาง PEA จะดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ก่อนนะครับแต่ต้องขอลูกค้านะครับผ่อนผันชำระค่าไฟกับทาง PEA ก่อนนะครับอ่าลูกค้าสะดวกชำระเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ผมมาจ่ายพรุ่งนี้แน่นอนครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนลูกค้าเซ็นใบผ่อนผันให้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อ่าได้ข่าวว่าอ่าบ้านลูกค้าครับคุณพ่อเป็นผู้ติดเตียงใช่ไหมครับซึ่งอ่าทาง PEA นะครับมีหลักเกณฑ์การที่ไม่ตัดกระแสไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานที่หรือว่าบ้านอยู่อาศัยที่ว่ามีการใช้ไฟฟ้าสำหรับเครื่องมือทางการแพทย์นะครับที่เพื่อการรักษานะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อทาง PEA ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นเอกสารที่ลูกค้าต้องเตรียมมานะครับ ดูครับไว้ครับ
ขออนุญาตแจ้งช่องทางการชำระค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะอ่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถชำระค่าไฟฟ้าผ่าน อ่าโดยการหักบัญชีธนาคารชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ชำระผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus นะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวทางดิฉันจะสมัคร แอปพลิเคชันแล้วก็กรอกข้อมูลให้เลยนะคะ
ครับก็สำหรับวันนี้ลูกค้าได้สบายใจขึ้นแล้วนะครับก็สำหรับทาง PEA ก็หลังจากที่ไปจ่ายกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับทางกับผมจะโทรหาลูกค้าอีกครั้งนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับทาง PEA ก็ขอต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับที่ไม่ได้รับความสะดวกนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลดังกล่าวนะครับไปปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เน้นย้ำผู้ปฏิบัติทีนะครับก็สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณลูกค้าครับขอบคุณครับ
เชิญหมายเลขหนึ่งร้อยสามสิบแปดที่ช่องบริการสอง
สวัสดีทุกคนครับ เหตุการณ์ในวันนี้นะครับก็ PEA ได้รับเรื่องการยกจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับสำหรับบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับทำให้เกิดความเดือดร้อนสำหรับผู้ใช้ไฟนะครับก็ขอเน้นย้ำการปฏิบัติงานนะครับตั้งแต่รับคำร้องนะครับขอให้ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงที่ใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์นะครับขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับส่วนทางแผนกบัญชีนะครับขอเน้นย้ำผู้รับจ้างนะครับในการที่จะตรวจสอบผู้ใช้ไฟหรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านนะครับก่อนจะตัดตัดไฟนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมานะครับก็ให้ทุกส่วนนะครับปฏิบัติตามนี้นะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในภายหน้านะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณประเดช ทาง PEA ดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ทางคุณประเดชเรียบร้อยแล้วนะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับแล้วก็ทางกระผมนะครับยินดีให้บริการและดูแลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ